ม Minecraft นะครับ นี่ผมก็จะมาเล่น Minecraft เป็นซีรีส์เลยนะ
ซีรีส์ทำหนัง
เล่นนานๆเลยนะ ไม่ใช่ซีรีส์เล่นนานๆเลยนะ
มันไม่ใช่ทำหนังใช่ไหม
อย่างโหมด Survival แน่นอนอยู่แล้ว แล้วชื่อเซิร์ฟเหรอ
ชื่อว่าอ้วน ดู ชื่อว่าดู
แกตีเวอร์ น้องพอเล่นไหม โอ้โห เกิดไปโอมห่ำมาเลยนะ
เซิร์ฟเซิร์ฟ ไม่คอมเป็นแหละ
ช่างมันนะคอมไม่สำคัญเท่าการ cast เกมไอ้เหี้ย
ลืมอะไรบางอย่างซะแล้ว
เดี๋ยว Walking Dead รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะอู้เจอแตงโมครับ สุดยอดเจอหมาด้วย
นี่มีวันสิ้นสุดเลย
ไม่มี
โอเค เฮ้ยเร็วๆ ขึ้นต่อ
โอ้ยแหลกแหลก
ช่วยรถดิ
ผมยังเงียบนิดนึงนะ ช่วงนี้เจ็บคออยู่ มีนังขึ้นไปช่องนี้ ปึ้ง
เฮ้ย
ปึ้ง จะขึ้นไม่เอาแตงโม
เฮ้ยเร็วๆสิ
แตงโมของหนู เอ้ยน้ำมันลุกอยู่ เอ้ยน้องพอจอยเกมอะ จอยเข้ามาก็ไม่เห็นพี่แล้ว พี่ไปเอาแตงโมก่อน
เห็นหมาด้วย
งอได้ละ อึ๊บ
อุ้ยหมาวิ่งครับ
นั่นแหละนั่นแหละ เราไปตัดบ้าน ตัดไม้ ตัดบ้าน ตัดไม้สร้างบ้านเลย สร้างบ้านกลางน้ำนี่แหละ
เป็นใครวะอี
เร็วๆ อุ้ย
อุ้ย
เอ๊ะ อะไรแล้วตัดไม้ ตัดไม้
มาอยู่ดีมาส่งเขา
เก้าโตะ
กระตุก
เก้าโตะ
แต่ของฉันนี่
ไปตัดบ้าน ตัดไม้ ตัดบ้าน ตัดบ้านอีกแก
ไหนบ้าน ไหนจะเจอหมู่บ้าน ไหนแตงโมได้ปะ
นี่อยู่ในตัวพี่ ตัวจะตัดต้นไม้เลย
ตอนนี้มา
น้องบอกแคสของน้องพอด้วยดิ
ชอบเล่นไหมครับ ชอบเล่นไหมครับ ขาแม่งแหละ เจอขาสามก็ขี้เกียจ
ขี้เกียจ พอฮะ ต้องรีบตัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมืด เดี๋ยวมันจะลำบาก
พอแล้ว
ใช่นะบ้านเราไม่เน้นสวยนะ ถ้าเกิดเราอยากได้บ้านสวยๆเราก็ต้องไปตะลุยด่านหาไม้นะ
จะลุยด่านคืออะไรมันไม่มีด่านนะ ไหนเนี่ย
นี่ไม่รำคาญตัวหนังสือละ
รำคาญที่แหลก
มาผมจะทำ intro ใหม่ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ intro ใน การ cast เกมในโทรศัพท์มานานแล้วนะ
อืม
ผมก็จะใส่ละ
อุ้ยแต่ขี้
ว่าเดี๋ยวมันจะ
ขี้จะหลุดออกจากเขา ดูสิ
ใครชวนเล่นฮอน <laughs> ชวนแต่เช้าเลย ยิ่งเช้าเลยนะ8 โมง
วิ่งมาตี
เพิ่งกินข้าวเสร็จ
แล้วสร้างบ้านแบบมีไหม
เพิ่งตื่นนะ โอ้นึกว่าเอ็มมันล่อป้าสร้างบ้านนี่เลย
อะ มีไหมจะไม่แปลเรื่องตีกัน
พี่มี8ตัดต้นไม้ตัดต้นไม้ น้องบอลช่วยตัดต้นไม้หน่อยเดี๋ยวพี่
นี่แหละเราไม่มีเลย
สร้างบ้านหนึ่ง ถ้าเซิร์ฟหายขออภัยด้วยนะครับ
ไปต้องเล่นใหม่
อุ๊ย
เฮ้ย โอ้ โอ้โคตรแรง
เอ้ยทำไมความหิวไม่ลดอ๋อ เล่นโหมด easy พอ มันจะยากเกินไป
เอาหมดยากสุดเลย
เหมือนแท็กซี่ที่ลืมกดมิเตอร์ <laughs> ขับมายัน
เมื่อไหร่จะมี hardcore เนี่ย
แบบผมขึ้นในเนี้ยแถวแถวเกษตรนวมินทร์อะ เกือบจะถึงไอ้เนี่ยแล้วอะบ้านผมอยู่แถวแถวเนี่ย อะไรนะสายไหมเออ
เอ
สายไหมอยู่นอ้กเมืองนะอยู่แถวแถวเกษตรนวมินทร์ออกมาถึงไอ้เนี่ยแล้วว่าร้านบิ๊กแอปเปิลแล้วโอ้โหเพิ่งมารู้ว่าตัวเองลืมกดมิเตอร์ก็เลย
ยโคตรแหลกเลย
เดดแดกครับแดก
จะครับครับ
เดี๋ยวนะบ้านเราอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ตรงนี้ <coughs> มาสร้างบ้านเลย บ้านเรานี่แม่งโคตรกาก อ่ะว่าอะไร เฮ้ย กดผิด
ครับต้องครับนะ
ครับแล้ว วงเล็บมัง
เอาสีมา
สร้างบ้านแบบนี้ไอ้แยะ อุ้ย อ๋อก็แก้บั๊กอันนี้แล้วนะ เราเปลี่ยนแล้วเออยังไม่แก้แฮะ เอาอีกแยะ เปลี่ยนเวอร์ชันใหม่ก็พอไงแหละ <laughs> เออต้องมาปูพื้นบ้านกันก่อน
เดี๋ยวเอามา ครับเองให้
เพราะเราไม่มีพื้นที่ในการสร้างบ้านมา
เนี่ยแล้วผมทำเอง
เดี๋ยวคุณภูเทพซ่าเขามาเดี๋ยวผมจะชวนเขามาขยายบ้านให้นะ
ก็ครับเตา นี่ ไปไหนคะใต้เลย
นี่อ่ะบ้านพี่อยู่แถวๆนี้
ไหน คนละบ้าน
บ้านกัน คนละพ่อคนละแม่
ไปอยู่คนละบ้าน บ้านหนูจะเป็น
ปึก
ก็ไม่ถือว่าเป็นบ้านหรอกนี่คือ อะไรก็ไม่รู้
คนละบ้านกันเลย
ไม่ใช่คนละบ้าน
นี่ เฮ้ย ทำไมมันใหญ่ๆแปลกๆ หมายถึงบ้านนะ ไม่ใช่หมายถึง ปูพื้นนะ หลัง อะไรมันอยู่ด้านหลังวะ
ไปคนละหลังดีกว่านี่ก็เหมือง ทำเหมืองเลย
ไปแล้ว เสร็จแล้ว
บ้านสองหลังดีกว่า
บ้านผมไม่หลังใหญ่ครับ ผมไม่เล็กนะครับเอ้ยผมไม่ใหญ่นะครับ ใส่ชุดสูทสีเขียวเสียวเลย <laughs> ทำอะไร แป๊บนึงนะขออนุญาตแป๊บนึงนะไอ ไม่ไหว <coughs> โอเค
เอ๊ะ
<coughs> มันที่ไปนิดหนึ่งสเต็ปซิลอะ ลืมไปว่าแม่จะฝากแม่ซื้อสเต็ปซิล ฟอสซิลซิยูกิวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เล่น ใช้พี่แก๊สขุดไม่
ไม่ต้องละ ชาลีชปุย
นี่
เกี่ยวอะไรวะ
ได้
ปึกปึก
เหมืองแล้ว
มันเป็นเวล
พร้อมเต็ม
ความหิวก็ไม่ลด
เออ
เราไม่ได้วิ่งนี่นะ เราเป็นลูกผู้ดี ลูกผู้ดีอังกฤษ
ไปเนาะ
ไอ้ยะชิชะเอ้ย ทำไมมันวางไม่ได้กะ เริ่มมาแบบมึนๆเลย ยังเช้าอยู่ยังแคสแม่ง เหี้ย
น่า
เราจะเอ้ยมึน ขอไปนะครับผมเพิ่งตื่นนะฮะยังมึนๆอยู่ เอ้ยไม้หมดหมดไม้ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ก่อนแล้วกันแล้วสำหรับ Minecraft นะครับ EP แรกนะฮะก็จะเป็น EP episode แรกนะครับสำหรับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับเย้ อย่าลืมนะครับว่า เรา มีกันเพียงแค่3คนกับผมนายพีกับรายการ Pee Fap Clip ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย